Oppo A5 2020 นะครับ ติดรหัสหน้าจอ ทีนี้เราไม่รู้รุ่นนะครับ วิธีการเช็ครุ่นของ OPPO นี่นะครับ นี่ครับ เข้าไปโทรฉุกเฉิน ดอกจัน ดอกจันนะครับ #899# นี่ครับ แล้วก็มาเลือกตรง software version เนี่ยครับ software version เราก็จะเห็นโมเดลของเครื่องนะครับ ก็โมเดลจะเป็น CPH 1931 ทีนี้เราก็จะรู้รุ่นของโทรศัพท์แล้วนะครับ ของ OPPO ตัวนี้เนี่ย โอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนการดูรุ่นของโทรศัพท์ในกรณีที่โดนล็อกหน้าจอนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ